มาเด้อจ้า มาขายของ เหลืออยู่ถาดหนึ่งแล้ว วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากที่ จ้า จากที่เราจะอยู่แค่ในห้องขนม พูดคุยเรื่องเกาหลี ตอนนี้แม่ค้าได้ออกมาขายของแบบเต็มตัวแล้วนะคะ โอเคลูก โอเค นี่นะคะบรรยากาศ ทางมาขายขนมของเรา ที่นี่เป็นทะเลจังหวัดตรังนะคะ เรียกว่าหาดปากเมง นี่เป็นสะพานนี่นะคะ ขายของแบบชิลๆ ลมแรงๆ กันไปเลยค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นทะเลปากเมงนะคะทุกคน ใครที่อยู่ พูดใต้ได้นะคะทุกคน แต่ว่าแม่ค้าอาจจะแหลงคล่องมั่งไม่คล่องมั่ง ทองแดงมั่ง คือว่าแหลงไม่ถนัดนะคะ แต่ว่าก็จะเผื่อพี่น้องคนกลางพวกกันนะ หลายๆ แบบว่าหลายๆ คน แต่ว่าเผื่อว่าได้มาผ่านมาแลคลิป ถ้าว่าแหลงภาษาใต้ไปเลยก็ได้ แต่ว่าต้องทนฟังนิดนะคะ เพราะว่าลิ้นแม่ค้าไม่ค่อยไป มากับลูกสาวคนสวยนะคะ มากับลูกสาวคนสวยค่ะ กล้องไม่ได้เช็ด ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไลฟ์นะคะ แต่ว่าวันนี้ขนมหมดไวค่ะ ก็เลยไม่ดึก ไม่ค่ำเนาะทุกคน แม่ค้าก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาให้ทุกคนดูกันนะคะ ถ้าว่าใครที่อยู่จังหวัดตรังอยู่แล้วนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวหาดปากเมงนะคะ โดนัทชิ้นละ 10 บาทยังมีนะคะ สำหรับปากเมง <laughs> ถ้าว่ามาอยากอุดหนุน ช่วยอุดหนุนสินค้า ทักมาได้ที่เฟซบุ๊ก สานิต รอดรัตน์นะคะ ถ้าว่าใครมาอยากมาช่วยอุดหนุนขนม อยากลองมากินขนมก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าว่าเพจอะค่ะ จะชื่อว่าน้องขวัญเบเกอรี่นะคะ เข้ามาทักทายกันได้ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กันอีกนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเฟซบุ๊กอันที่ว่าไม่โพสต์อะไรเลย เพราะว่ามันโดนปิดกั้นมาก คือว่าโพสต์หนึ่งอันคนจะเห็นอยู่แค่ประมาณ 10 คนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยหยุดไปก่อนนะคะ คือตอนเนี้ยแหลงใต้ แหลงใต้ด้วย แหลงกลางด้วย คือว่าสมลงหมดแล้ว แต่ว่าหลายๆ คนก็บอกนะว่าแหลงใต้น่ารัก แต่สำหรับเรามันไม่ค่อยถนัด คือว่าถ้าว่าคนบ้านเราเขาก็เรียกว่าทองแดงเร่นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าหัดๆ ไปอะพี่น้องไงนะ อย่าถือสากัน ดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปกติแม่ค้าจะขายอยู่สามแยกปากเมง โอ้ ใคร สามแยกปากเมงนะคะ แล้วก็หน้าไฟป่าอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ถ้าว่าช่วงนี้โรงเรียนเด็กเปิดเทอม แม่ค้าก็จะมาโรงเรียนฉางหลาง ฝากพี่น้องที่อยู่ฉางหลางด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนด้วย แต่ว่าขายมาหลายปีแล้วที่นี่ ขอบคุณมาก ไม่ว่าจะขายอะไรก็คือช่วยอุดหนุนดีตลอด ตั้งแต่ที่ว่าแรกมาเริ่มเป็นแม่ค้าขายผลไม้ ขายส้มดอง ขายอะไรเงี้ยค่ะ อุดหนุนกันมาโดยตลอด จนว่าแม่ค้ามาจับอาชีพใหม่เนาะ คือว่าชอบทำขนม ทำเบเกอรี่ หนมเค้กอะไรแบบเนี้ย คือทำเป็นหมดเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้พ่อค้าหยุดงานแล้วก็มาเอาเตาอบให้แม่ค้าก่อน แลบรรยากาศไปก่อนนะ เพราะว่ากล้องหน้าไม่ได้แชทค่ะพี่น้อง เนี่ย ถึงเนี่ยนะ เขาจะเรียกว่าลานปลาพะยูนนะลูกค้า แลได้เลย เนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่าลานปลาพะยูนนะคะ ถ้าว่า คือทุกคนอย่าโกรธนะ หายแบบว่าหายจากการลงคลิปมันมานานมากแล้ว เพราะว่าน้องข้าวอะค่ะ น้องครบปีแล้ว ก็พอมีเวลาได้มาขายของแล้วก็แล เพราะว่าน้องก็ไม่กวนตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าน้องจะซนซะมากกว่า ก็คือน้องจะไม่ค่อยนอน น้องอยากเดิน น้องอยากไปตรงนั้นตรงนี้ แม่ก็เลยว่า เออนะ แกแลไม่ค่อยไหว แกเวียนหัว ทุกคน คนแก่ๆ เนาะ นั่นแหละ ถึงกะหว่างนี้น้องรู้เรื่องขึ้นมามั่งแล้ว เริ่มหัดเดิน ไม่รู้ว่าอีร้ายแรงกว่าเดิมไหมนะทุกคน พันพรือก็นะ กดไลค์กดแชร์ให้อิดนะคะ เพราะว่ามันห่างหายจากการลงไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้จะกลับมาทำอย่างเต็มที่แล้วนะคะ จะลงให้ได้วันละประมาณคลิปสองคลิป ถ้าได้มากกว่านั้นก็ค่อยว่ากันนะคะทุกคน ค่ะ สวยนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะทุกคน ข้างหน้านี้เขาจะเรียกว่าพลาซ่านะคะ พลาซ่า ตลาดพลาซ่า